สวัสดีจ้า ยามค่ำจ้า บ้านสวนลุงมนนะจ้า มาพาดูลุงมนปรับพื้นที่หน้าบ้านอีกแหละ ก็คือลาดพื้นจ้า หมดฝนแล้ว ก็เลยมาทำการลาดพื้น ตอนนั้นคือลาดพื้นมามันถึงแค่ครึ่งนึงแล้วจ้ะ ทีนี้ลุงมนก็เลยมาทำการลาดพื้นเอง อีกต่อหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งส่ำนี้ วันนี้ผลงานลุงมน ที่มาทำช่วงค่ำก็เพราะว่าขายของดาจ้า ลูกค้าก็เข้าร้านเนาะ ก็วิ่งทำดาขายดา ก็เลยต้องมาทำตอนยามค่ำให้มันแล้ว ก็จิเหนื่อยอยู่แหละทำคนเดียว คือที่ทำก็เพื่อว่ามันจะได้ไม่แฉะเนาะ เวลารถส่งสินค้ารถลูกค้าเข้ามาทางฝั่งนี้นะจ๊ะ มันจะใช้น้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราก็จะมีรถขนหิน ขนทราย ขนปูน ขนเหล็ก ขนไหลเนาะ ขนน้ำ ขนสินค้าจะมาสต็อกฝั่งนี้ ก็จะต้องทำพื้นให้มันแน่นหนาจักหน่อย ลุงมนก็ผสมปูนเองอะไรเองทุกอย่างเลยจ้ะ ทำ